สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว Apacs Lethal สิบ นะครับ ก็เป็นไม้ที่น่าจะยอดฮิตก็ได้นะ สมัยก่อนเพราะว่ามันเป็นไม้เหมือนตัวตายตัวแทนของ BS สิบสอง ที่ราคาถูกลงนะครับ แล้วก็หาได้ง่ายเข้าถึงได้ง่ายกว่า BS สิบสอง นะยุคนั้นนะ เพราะว่าณยุคนั้นเนี่ย BS สิบสอง ถือว่าเป็นไม้ที่ต้องแบบแย่งกันซื้อนะครับ แล้วก็มือสองเนี่ยก็พอมีบ้าง แต่ก็มีไม่ได้เยอะ ถึงทุกวันเนี่ยตัว BS สิบสอง เองเนี่ยมือสองก็ยังพอเห็นแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วนะครับ เพราะว่ามันเลิกผลิตไปแล้วเนาะ แล้วก็ผลิตมากี่รอบกี่รอบก็หมดทุกรอบนะ ถือว่าเป็นไม้ยอดฮิต ตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นไม้ที่ทำออกมาแบบแทบเหมือนเลยแล้วกัน เพราะว่าลักษณะเฟรมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเหมือนนะครับ แต่ในรายละเอียดของสเปคหรือว่าวัสดุอะไรเงี้ยก็จะแตกต่างออกไปเนาะก็ตามราคานะ เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของสเปคแล้วก็เทคโนโลยีพร้อมกันเลยนะครับว่ามันทำยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ character ไม้โดยรวมมันเป็นยังไง แล้วก็ดูเรื่องของ Performance การใช้งานว่ามันสามารถแทน BS สิบสอง ได้ไหม หรือว่ามันดีหรือว่ามันด้อยต่างกันยังไงนะครับ อันดับแรกในส่วนของสเปคนะครับ ตัวไม้เนี่ยโครงไม้ทำมาจาก high modulus graphite นะ แล้วก็บางที่เนี่ยเขาบอกว่าตัวเฟรมทำมาจากวัสดุ สามสิบ ที high modulus graphite นะครับ แล้วก็บวกด้วย carbon nanotube นะ ก็ถ้าดูตรงเนี้ยคือเหมือนกับ BS สิบสอง เลยนะครับ ตัวเฟรมเนี่ยของ BS สิบสอง น่าจะเป็น สามสิบ ที เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ตัวก้านของ BS สิบสอง ก็น่าจะเป็น สามสิบ ที นะครับ แล้วก็เสริมด้วยตัวนาโนเทคโนโลยีที่เป็นเหมือนเทคโนโลยีที่ค่อนข้างดีระดับหนึ่งอะในณตอนนั้นนะ ไม้ไหนที่มีพวกนาโนคาร์บอนหรือว่านาโนไซในโยเน็กณตอนนั้นนะครับที่เขากำลังแข่งกันทำอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้ที่มี performance ที่ดีเนาะซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะแม้แต่ไม้ราคาถูกๆก็มีแล้วนะครับแล้วก็ตัวก้านเนี่ยเป็น high modulus graphite เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าเป็น ยี่สิบสี่ ที นะครับตรงเนี้ยผมว่าเป็นจุดหลักที่ทำให้รู้สึกว่ามันต่างกับ BS สิบสอง นะแต่มันต่างไม่ใช่ว่ามันไม่ดีกว่านะครับมันก็โอเคกว่าแล้วก็เข้าถึงง่ายกว่าในบางเรื่องนะแต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับ BS สิบสอง ในบางเรื่องก็อาจจะแพ้เหมือนกัน แต่ผมว่าไม้เนี่ยมันเป็น character ของ BS สิบสอง ที่ข้อที่มันต่างจาก BS สิบสอง อ่ะมันไม่ใช่ข้อเสียนะครับมันเป็นข้อแตกต่างเฉยๆนะแล้วก็บวกด้วย carbon nanotube เหมือนกันนะครับก็ถือว่าจัดมาดีพอสมควรนะถ้าเทียบกับแค่ตัววัสดุเนี่ยเทียบกับ BS สิบสอง นะแต่ด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่มันอยู่ใน BS สิบสอง เนี่ยไม้เนี่ยไม่มีนะครับอย่างเช่นพวก Inner Wave อะไรเงี้ยที่มันช่วยในเรื่องของเพิ่ม Sweet Spot มันก็ไม่มี แต่มันก็จะช่วยให้ไม้เนี่ยมันมี Impact มากขึ้นกว่า BS สิบสอง นะครับแล้วก็พวก Shockless อะไรเงี้ยก็ไม่มีก็ทำให้ไม้เนี่ยก็จะสั่นแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่นิ่งเท่า BS สิบสอง นะซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความแข็งของก้านด้วยเนาะของ BS สิบสอง เนี่ยเป็นค่อนข้างออก stiff เลยนะ medium ไปทาง stiff นะครับแล้วก็ไม้เนี่ยเป็นแค่ medium ค่อนไปทาง flex ด้วยซ้ำแต่ถ้าวัดด้วย flexibility ธรรมดาเนี่ยคือ medium นะครับแต่มันงอง่ายเพราะว่าตัวก้านมันเป็น ยี่สิบสี่ ที นะแล้วก็เป็น carbon nanotube ด้วยตัวก้านตัวเนี้ยก็เลยเน้นในเรื่องของการงอง่ายการตีลูกไกลๆอะไรเงี้ยมากกว่าก็จะง่ายกว่า BS สิบสอง ด้วยนะครับแต่เรื่องการ control แรงต่างก็จะด้อยกว่าอยู่แล้วเนาะ ต่อมาก็เป็นน้ำหนัก สี่ ยู นะเขาบอกเป็น จี สอง นะไม้จริงนี่ประมาณ จี ห้า นะ ขึ้น เอ็น ได้สูงสุด สามสิบหก ปอนด์นะครับ ถ้าเราดูตามเนี่ยคือแนวนอนมัน สามสิบแปด ถูกไหมแต่ถ้าขึ้นจริงๆอ่ะเราขึ้นแนวตั้งแนวนอนเท่ากันอ่ะก็คือ สามสิบหก ปอนด์นะครับ เราตีเป็นว่า สามสิบหก ปอนด์แล้วกันเนาะ ซึ่งไม้จริงเนี่ยขึ้น สามสิบ ปอนด์ สามสิบสอง ปอนด์ไหวไหมก็สบายๆนะ ตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดที่ผมค่อนข้างชอบ แล้วก็ค่อนข้างดีกว่า BS สิบสอง นะ เพราะว่าตัว BS สิบสอง เนี่ย สี่ ยู เหมือนกันอ่ะ เหมือนตัวไม้มันแสดงออกมาชัดเจนว่าเราจะขึ้น สามสิบ หรือว่า สามสิบสอง ไม่ค่อยไหวนะครับ เพราะว่าขึ้นแล้วหน้าไม้มันบีบ แล้วก็ตอนตีเนี่ยมันก็สั่นเยอะ ซึ่งไม้เนี่ยมันไม่ได้มี shock rest หรือว่าไม่ได้มีเทคโนโลยีการสั่นอะไรเงี้ยช่วย แต่มันสามารถขึ้น สามสิบสอง ปอนด์โดยการที่ผมว่ามันตีแล้วมันสั่นน้อยกว่าตัว BS สิบสอง นะสำหรับการขึ้นเอ็นตึงๆสำหรับไม้เนี่ยก็ถือว่ามันก็ค่อนข้าง work อะครับ มันสั่นเพราะว่าด้วยตัวก้านมันงอง่ายเนาะ มันไม่ได้สั่นจากตัวหน้าไม้หรือว่าตัวก้านอะไรทั้งไม้เลยอะไรประมาณนั้นนะแต่ตัวหน้าไม้ค่อนข้างโอเค ไม่ได้สั่นเยอะเท่า BS สิบสอง นะ เนี่ยตรงนี้ผมค่อนข้างชอบมากเนาะ เพราะว่าตัวหน้าไม้ตัวโครงไม้ต่างๆ มันแข็งแรงแล้วก็ตอบโจทย์กว่าเนาะ ถ้าเราจะขึ้นเอ็นตึงๆอะไรเงี้ย ส่วน balance ก็ประมาณ สองแปดห้า นะครับ สองแปดห้า สองเก้าศูนย์ นะ ไม้นี้จะออกค่อนข้างหัวเบา แต่ตอนตีเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันทิ้งหัวหน่อยๆ เพราะว่าตัวก้านมันค่อนข้างงอง่ายเนาะ รวมๆแล้วเนี่ยมันจะออกคล้ายๆไม้แนวไม้ balance มากกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกอันหนึ่งคือตาไก่นะ ตาไก่ไม้เนี่ยเป็น เจ็ดสิบหก รูนะครับ ซึ่งมันก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้มันไม่ได้มี inner web เหมือน BS สิบสอง ถูกป่ะ ที่ช่วยเพิ่มขนาดของ sweet spot หรือว่า sting base อะไรเงี้ย เราก็อาจจะตีแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะแข็งกว่าหน่อย แล้วก็ตัวเฟรมต่างๆ ผมว่า Impact มันดีกว่า และการที่ตัวตาไก่มันเป็น เจ็ดสิบหก รูเนี่ย มันก็ทำให้ Impact ลูก power ต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็การ control ความนิ่งอะไรต่างๆของหน้าไม้ก็ดีขึ้นด้วย การกระจายแรงก็ดีขึ้นด้วย แต่ถามว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม้เนี่ย power เยอะกว่า BS สิบสอง ไหมผมว่าก็พอๆกันนะ ผมว่าในเรื่องของการสปริงหรือว่าการออกแรงอ่ะ BS สิบสอง ยังค่อนข้างทำได้ดีมากอยู่นะครับ แต่ตัวเนี้ยด้วยความที่ตัวก้านมันงอง่าย มันก็ออกแรงง่ายถูกไหม Impact มันเยอะแต่ข้อเสียคือตัวน้ำหนักหัวมันไม่เยอะนะครับ มันก็เลยไม่ได้มีแรงกดจากตัวไม้ลงไปเยอะนะ ก็อาจจะต้องใช้แรงคนเยอะกว่าประมาณหนึ่งในการออกแรงนะครับ ถ้าเทียบกับ BS สิบสอง มันก็พอๆกันผลลัพธ์โดยรวมนะ ตัวเทคโนโลยีก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็น isometric head นะ อันนี้ก็เป็นหน้าไม้ isometric ไม่ได้เป็นออกหน้าไม้รูปไข่เหมือน BS สิบสอง ขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคกว่าในตัวที่เป็นตาไก่ เจ็ดสิบหก รูนะ แล้วก็เป็น High Tension Frame ก็เฟรมที่รับความตึงได้เยอะก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ High Speed Frame ก็เป็นถ้าพูดง่ายๆคือมันเป็นเฟรมซอสอ่ะอืมยังไงก็แล้วแต่เหมือนที่ผมบอกมาตลอดคือเวลาเลือกไม้ราคาถูกอ่ะให้ดูที่เฟรมถูกว่าอย่างน้อยอ่ะถ้ามันวัสดุไม่ดีอะไรไม่ดีก็แล้วแต่แต่ถ้าเฟรมมันไวไม้นั้นก็ไวนะครับซึ่งไม้นี้ก็ไวจากตัวเฟรมเนาะด้วยความเป็น geometric อ่ะไม่ว่าคุณจะราคากี่พันก็แล้วแต่ถ้าเฟรมมันเป็นรูปแบบนี้เหมือนกันแล้วความแข็งของก้านอะไรต่างๆเท่ากันอ่ะมันไวเท่ากันอยู่แล้วครับแล้วก็ตัว carbon nanotube ก็เป็นส่วนที่ช่วยในเรื่องของการสปริงตัวหรือว่าการคืนตัวด้วยนะก็ถือว่าค่อนข้างดีในสมัยนั้นอะที่ไม้ rate ประมาณนี้มันมีเทคโนโลยีหรือว่าการใส่อะไรต่างๆในวัสดุแล้วก็โครงไม้หลักเนี่ยเหมือนกับพวกแบรนด์ top ๆเลยนะครับจากสเปคโดยรวมเนี่ยมันก็ ถ้าเรียกว่าเหมือน BS สิบสอง ได้ไหมผมว่าก็ก็พอประมาณหนึ่งนะในเรื่องของการ handling ในเรื่องของการตีแรงต่าง แต่ผมว่าในเรื่องของการออกแรงหลักๆที่จะต่างกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ speed ต้น เรื่องของลูกเคาะ เรื่องของการตีในจังหวะสั้นๆ ของไม้เนี่ยกับ BS สิบสอง อ่ะจะต่างกันชัดเจนนะจากสเปคแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ไปฟังในส่วนของ performance นะว่ามันยังพอโอเคไหมเพราะว่าสมัยนี้ยังหาได้อยู่นะที่ผมไปเห็นล่าสุดก็เป็นร้าน พี เอ็กซ์ นะครับ Exchange Badminton ก็ยังมีอยู่ แล้วก็ตามใน Shopee อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคือก็พูดง่ายๆมันก็ยังหาได้อะมันไม่เหมือนกับ BS สิบสอง ที่อาจจะต้องรอมือสองหรือว่าต้องแบบซื้อต่างประเทศอะไรอย่างนั้นแล้วนะครับมันหาได้ง่ายอ่ะเออถ้าพูดง่ายๆนะสำหรับ Apacs Lethal สิบ ก็มาดูกันว่ามันพอใช้ได้ไหมถ้าบางเรื่องมัน drop ลงบางเรื่องมันอาจจะไปในทางอีกแบบหนึ่งมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ character โดยรวมคล้ายๆกันครับอืมก็ลองฟังดูแล้วกันในส่วนของ performance นะครับ อันดับแรกในส่วนของ performance เนี่ยในเรื่องของ feeling feeling อะผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะอันดับแรกเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวก้านแรงต่างมันไม่ได้รู้สึกว่าตีแล้วมันสะเทือนหรือว่ามันแข็งเหมือน BS สิบสอง นะในความที่ตัวก้านมันอ่อนกว่าแล้วก็ตัววัสดุที่ก้านเนี่ยมันงอตัวได้มากกว่านะครับผมรู้สึกว่าเออมันก็ยืดๆมากกว่ามันไม่ได้รู้สึกสะเทือนเยอะแล้วก็ตัวหน้าไม้เองก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันสะเทือนเยอะนะครับผมรู้สึกว่ามันมันโหวงกว่าเออไม่เรียกว่ามันนุ่มกว่าแล้วกันเรียกว่ามันโหวงกว่าแต่ถามว่าก็โอเคไหมก็โอเคมันไม่ได้รู้สึกว่ามันกลวงอะไรขนาดนั้นนะยังตีแล้วรู้สึกว่ายังพอมีแรงสู้มือบ้างนะครับแต่ใน feeling ของหน้าไม้เนี่ยผมว่ามันแน่นกว่า BS สิบสอง ของ BS สิบสอง เนี่ยเวลาเราตีเราจะรู้สึกว่าบางทีถ้าขึ้น เอ็น เท่ากันอย่างเช่นยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าตัว BS สิบสอง เนี่ยมันหยุ่มนะครับแล้วก็มันโหลูกเยอะอะไรงั้นอะด้วยตัว frame ด้วยความแข็งแรงของ frame ด้วยแล้วก็ในเรื่องของ inner web ที่มันไม่มีด้วยในเรื่องของตาไก่ที่มันเป็นเจ็ดสิบหกรูด้วยซึ่งต่างจากตัว BS สิบสอง ที่เป็นเจ็ดสิบสองรูอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องเนี้ยก็ในส่วนของ feeling อ่ะผมว่าดีกว่านะผมค่อนข้างชอบกว่านะเพราะว่าอันนั้นมันก้านแข็งไงมันตีแล้วอ่ะตัวหน้าไม้อ่ะมันไม่ได้แข็งก็จริงซึ่งเวลาตัวหน้าไม้ของ BS สิบสอง อ่ะที่มันค่อนข้างบางกว่าหน่อยนึงด้วยนะครับแล้วก็อาจจะคมกว่าหน่อยนึงนะถ้าผมดูไม่ผิดนะอันนี้ผมไม่ได้วัดไว้เหมือนกันแล้วก็ตัวเนื้อ frame อ่ะถ้าสังเกตดูผมว่า BS สิบสอง จะน้อยกว่าเพราะว่ามันมี inner web ที่มันหยุ่มลงไปด้วยเวลาตีอ่ะ BS สิบสอง สี่ ยู รู้สึกชัดเจนนะครับว่าหน้าไม้สั่นขึ้น เอ็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยเริ่มสั่นแล้วตอนตีออกแรงแรงต่างหน้าไม้สั่นและตัวก้านก็แข็งด้วยมันเลยผมรู้สึกว่ามันมันแข็งแต่มันสั่นอ่ะเออมันไม่ได้ smooth อะไรขนาดนั้นนะครับคือ BS สิบสอง เนี่ยถามว่า handling ดีไหม handling ดีมากนะความคล่องตัวอะไรดีแต่ตอนปะทะลูกอ่ะผมว่ามันสั่นแล้วก็มันรู้สึกว่ามันตีแล้วมันหน้าไม้มันบิดมันงออะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะยิ่งเวลาขึ้น เอ็น ตึงๆสามสิบ สามสิบเอ็ดด้วยเนี่ยก็แค่ถอดออกมาจากเครื่องขึ้น เอ็น อ่ะยังไม่อยากตีเลยนะครับเพราะว่าหน้าไม้มันเปลี่ยนไปเยอะตัวเนี้ยก็โอเคขึ้นในเรื่องของ feeling หน้าไม้อะไรต่างๆผมว่าแน่นขึ้นนะโดยส่วนตัวผมคิดว่าแน่นขึ้นมากๆนะครับไม่มากหรอกแต่ผมว่ามันมันเห็นได้ชัดเจนอ่ะเออต่อมาก็เป็นในเรื่องของการ handling นะครับหลักๆสำหรับไม้นี้เลยเนี่ยผมว่า handling อ่ะคล่องตัวได้พอๆกับ BS สิบสอง นะไม้เนี่ยอันดับแรกอ่ะจะรู้สึกว่ามันทิ้งน้ำหนักทางหัวมากกว่าเพราะว่าอันดับแรกคือตัวก้านมันอ่อนกว่าแล้วก็ผมว่าด้วย balance โดยรวมอ่ะก้านอ่ะมันไม่ได้เอาน้ำหนักหัวอยู่แต่ balance อ่ะมันใกล้ๆกันนะครับแต่ตัว Lethal สิบเนี่ยจะมากกว่านิดหน่อยมันเลยกลายเป็นเหมือน ไม้ balance อืมแต่ไม่ได้แบบรู้สึกว่า balance แล้วมันหนักอะไรขนาดนั้นนะครับแต่โดยรวมอ่ะผมยังคิดว่าในเรื่องของความคล่องตัวผมให้พอๆกันแค่ตัว BS สิบสอง อ่ะมันตามมือมากกว่าในตอนจังหวะออกลูกอ่ะที่ไม่ใช่ในเรื่องของการ handling อ่ะในเรื่องของความไวในการออกไม้อะไรเงี้ยผมว่า BS สิบสอง มันค่อนข้างดีกว่าเยอะแล้วก็ตามมือกว่าเยอะนะครับด้วยความแข็งของก้านอะไรต่างๆที่มันเอาอยู่เนาะแต่ของ Lethal สิบเนี่ยถ้าพูดถึงแค่เรื่องการ handling นะการยกไปยกมาเปลี่ยนตำแหน่งตีอะไรเงี้ยผมว่ามันทำได้ไม่แพ้กันเลยนะเพราะว่าแม้มันจะออกทรงไม้ balance ถูกป่ะแต่น้ำหนักโครงโดยรวมผมว่ามันค่อนข้างเบากว่าความหน่วงหรือว่าความเฉื่อยในการออกไม้ยกไม้ไปมาอะไรเงี้ยผมว่ามันน้อยกว่า BS สิบสอง มันก็เลยทำให้ผลรวมออกมาผมว่าพอๆกันนะครับต่อมาเนี่ยเป็นในเรื่องของ setting end ที่แนะนำไม้เนี่ยผมว่ามัน setting ได้เยอะเยอะกว่า BS สิบสอง ด้วยเรื่องของตัวหน้าไม้ที่เป็น เจ็ดสิบหก รูตามปกตินะครับแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงที่มันมากขึ้นด้วยมันก็เลยทำให้ setting ได้ค่อนข้างอิสระกว่า BS สิบสอง นะผมบอกเลยว่าไม้เนี่ยสามารถขึ้นจุดหกแปดพอได้นะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของ power ในเรื่องของการตบอะไรเงี้ยผมว่าดีขึ้นขึ้น บี จี แปดสิบ แปดสิบ power อะไรเงี้ยดีขึ้นแต่มันจะดีใน range ที่ความตึงอ่ะไม่เกินประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประมาณนั้นพอมันเริ่มเยอะเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวไม้หรือว่าตัว frame อะไรต่างๆเนี่ยมันตีแล้วมันสั่นเยอะนะครับแล้วก็มันออกแรงค่อนข้างยากแล้วเพราะว่าตัวก้านมันไม่ได้แข็งเนาะแล้วก็น้ำหนักหัวไม่ได้เยอะมันเลยไม่มีแรงที่ช่วยกดตัวเอ็นเส้นใหญ่ๆอย่างตัว บี จี แปดสิบ นะที่มันเน้นในเรื่องของการจังหวะมันโฮแล้วก็ออกลูกไปให้มันมี power อย่างเงี้ยไม้เนี่ยมันไม่ได้มีส่วนช่วยตรงนั้นมันก็เลยแบบในเรื่องของความตึงที่มันเยอะๆที่มันต้องออกแรงเยอะมากๆออกแรงตัวเราในการกดไม้ลงไปอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากนะครับถามว่าทำได้ไหมมันก็อาจจะพอทำได้แต่ผมว่ามันมันยากไปหน่อยแล้วก็ character มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนะเพราะว่าถึงคุณมีแรงคุณอะไรก็จริงนะคุณออกแรงเยอะอย่างเงี้ยแต่ตัวไม้อะก้านมันยังงออยู่ไงปะทะลูกและก้านมันยังงออยู่อะมันก็ยังไม่ไปสักทีนะครับมันเป็นที่ตัวไม้มันเองเลยนะมันไม่ใช่เหมือนไม้รุ่นท็อปอย่างไม้ก้านแข็งเงี้ยคุณออกแรงปุ๊บมันไปถ้าคุณมีแรงเยอะมันก็ยิงไปไวอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นไม้ที่ก้านอ่อนเวลาปะทะลูกนี่แบบมันก็จะถอยตามลูกไปเนาะไม้มันอาจจะไม่ได้ไปตามมือเราสักเท่าไหร่แต่ทีเนี้ยเอ็นที่มันเหมาะสมเนี่ยถามว่าหกหกกำลังโอเคนะครับหกหกเนี่ยโอเคมากหกหก Ultimax หรือว่าอะไรเงี้ยหกสามถามว่าดีไหมผมว่าพอสมควรนะในเรื่องของลูกดาดลูกเนี่ยผมว่า speed ลูกที่ออกจากหน้าไม้ค่อนข้างดีแล้วก็มันขึ้นตึงๆได้ดีด้วยไงไม้เนี่ยถ้าเป็นหกสามอ่ะผมว่าขึ้นตึงๆอ่ะดีมากนะครับมันเด่นในเรื่องของการ control ด้วยนะอันดับแรกแล้วก็ในเรื่องของสปริงในเรื่องของ speed ต้นที่มันหายไปจากตัว BS สิบสอง ถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับเหมือนเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าข้อแตกต่างระหว่าง BS สิบสอง กับตัวนี้หลักๆคือในเรื่องของสปริงหรือว่า speed ต้นลูกลูกเคาะลูกสั้นๆอะไรเงี้ยที่มันออกไปอ่ะมันน้อยกว่าถูกปะซึ่งไม้เนี่ยมันสามารถชดเชยด้วยพวกเอ็นเส้นหกสามได้หรือว่าหกหกที่มันขึ้นตึงๆได้นะครับเพราะว่าถ้าเทียบกันเนี่ยอย่างสมมุติว่า BS สิบสอง ขึ้นตึงๆสามสิบถูกป่ะสามสิบ สามสิบเอ็ดอย่างเงี้ยเวลาตีออกไปอ่ะ speed ต้นอ่ะผมว่ามันไม่ได้ต่างจากตัวประมาณสักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเยอะนะครับเพราะว่าตัวไม้เนี่ยมันเริ่มสั่นแล้วอืมถ้าขึ้นเป็นหกหกนะแต่ถ้าขึ้นเป็นหกสามเนี่ยต่างกันอยู่นะเพราะว่าถ้าเป็นหกสามขึ้น BS สิบสอง ประมาณยี่สิบแปดเนี่ยจะรู้สึกว่ายังหยุมอยู่นะครับแต่ไม้เนี่ยถ้าเป็น หกสิบสาม ขึ้น สามสิบ ผมว่า speed ต้นที่มันออกไปอ่ะด้วยความที่มันเป็นก้านมันก็พอมีแรงส่ง แล้วก็พอมีน้ำหนักหัวส่งนิดหน่อยเพราะว่าตัวก้านมันงอง่ายเงี้ยมันจะต่างกับ BS สิบสอง ที่ตัวก้านมันเน้นสปริงเลยถูกปะอันนี้มันเน้นสปริงในเรื่องของหน้าไม้แทน แล้วก็ตัวจำนวนรูตาไก่มันเยอะขึ้นอ่ะผมว่ามันสามารถชดเชยได้ในส่วนนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากเอาไปใช้แทน BS สิบสอง ที่ในเรื่องของ speed ต้นในเรื่องการออกตัวที่มันพอชดเชยขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็ขึ้นเป็น หกสิบสาม ก็ได้นะครับตึงๆประมาณสัก ยี่สิบแปด ปอนด์หรือว่า สามสิบ ปอนด์อะไรเงี้ยผมว่าโอเค มันทดแทนได้ดี แล้วก็ข้อเด่นหลักๆ อีกอันนึงของมันเนี่ยด้วยความที่มันเป็นไม้ตัวก้านไม่ได้แข็งมากเนาะแล้วก็เวลาเราขึ้นเอ็นตึงๆเนี่ยผมว่าตัวไม้มันอ่ะมันไม่ได้ตียากขึ้นเท่าไหร่นะผมว่ามันค่อนข้างสบายๆอยู่นะครับมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องเค้นแรงว่าจะออกแรงให้มันตีไปอะไรเงี้ยผมขึ้นประมาณ ยี่สิบแปด สามสิบ อย่างเงี้ยมันก็ยังตีหลังถึงหลังได้ค่อนข้างสบายอยู่นะสำหรับไม้นี้นะอันก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่มันทำให้ในเรื่องของการตีง่ายแม้ขึ้นเอ็นตึงอ่ะมันก็ยังไม่ได้หนีจาก BS สิบสอง เยอะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่แบบผมไม่รู้เขาตั้งใจหรือเปล่านะแต่เขาปรับอะไรหลายอย่างออกมาได้ค่อนข้างลงตัวดี พอที่จะแทน BS สิบสอง ได้ หรือว่าคนที่เขาชอบตีสบายๆอ่ะบางทีอาจจะดีกว่า BS สิบสอง ด้วยซ้ำในเรื่องการออกแรงหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ setting เอ็น อะไรต่างๆเนี่ยให้ความสามารถมันมีได้หลากหลายด้วยนะครับอย่างถ้า setting เป็น บี จี แปดสิบ แปดสิบ Power เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะคล้ายๆกับตัวพวก f e l e t ที เจ Power Speed อะไรเงี้ยที่ผมว่ามันค่อนข้างเป็นไม้บุกอะไม้เนี่ยก็ทำได้พอๆกันแต่ตัวน้ำหนักหัวหรือว่าการทิ้งอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันยังไม่ได้ขนาดกับตัว ที เจ Power Speed นะครับในเรื่องของ power เนี่ยมันก็อาจจะไม่เยอะ แล้วก็มันยังมีปัญหาคือตัวก้านที่มันยังไม่ได้สู้ลูกขนาดนั้น ถ้าขึ้น เอ็น แบบ แปดสิบ แปดสิบ power ตึงๆนะก็ประมาณเนี้ยสำหรับไม้นี้ในเรื่องของ เอ็น แล้วก็เรื่องการ setting นะครับผมว่ามันค่อนข้าง work มัน work ตั้งแต่เวลาเราขึ้น หกสิบหก Ultimax สามสิบ อย่างเงี้ยตัวหน้าไม้เนี่ยมันไม่ได้บีบเข้าไปเยอะ หรือว่าตอนตีหน้าไม้มันไม่ได้สั่นแล้วนะครับถึงแม้ว่าตาไก่มันจะเพิ่มขึ้นสี่รูก็แล้วแต่นะผมว่ามันยังทำได้โอเคเนาะต่อมาก็เป็นในส่วนของการใช้งานนะครับการใช้งานเนี่ยอันดับแรกในเรื่องของลูกเสิร์ฟมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเนาะมันก็ยังสบายๆอยู่ มันไม่ได้เป็นไม้แบบก้านอ่อนคุมได้ยากอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็ต่อมาเนี่ยในเรื่องของลูกหยอด drop shot แล้วก็การ control เนาะในเรื่องของลูกหยอดเนี่ยผมว่ามันก็มีข้อเสียอยู่จาก BS สิบสอง ประมาณหนึ่งนะครับแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะเออถ้าขึ้น เอ็น ตึงๆอะผมว่าพอๆกัน BS สิบสอง จะดีกว่านิดนึงด้วยความที่ตัว BS สิบสองอะตัว bouncing หน้าไม้เยอะมากนะครับถ้าขึ้น เอ็น ไม่ตึงอะลูกหยอดอะไรหรือว่าเข้าไปหยอดอะไรเงี้ยผมว่ามันมันเด้งไม้เนี่ยก็เหมือนกันถ้าขึ้น เอ็น ไม่ตึงถามว่าเด้งไหมก็ค่อนข้าง <laughs> ค่อนข้างเด้งอยู่ แล้วก็หลักๆมันอะข้อเสียคือตัวก้านนะครับตัวหน้าไม้ไม่เท่าไหร่เพราะงั้นเนี่ยเวลาเราชดเชยตัวหน้าไม้เวลาขึ้น เอ็น ตึงๆอะตัวก้านมันก็จะส่งผลน้อยนะมันก็เลยทำให้พอๆกัน แต่ผมว่ามันก็ยังเอาชนะตัว BS สิบสอง ที่โครงหลักมันเป็นก้านแข็งไม่ได้อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าตัวหน้าไม้มันจะ bouncing ก็แล้วแต่แต่ของ BS สิบสอง เนี่ยมันขึ้น เอ็น ตึงอ่ะมันหายไงแต่ของ Apacs Lethal สิบ ต่อให้ขึ้นเอ็นตึงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ยิ่งตึงเนี่ยตัวเวลาลูกกระทบหน้าไม้อะมันก็จะงอถูกป่ะก้านมันก็จะงอได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยนั่นแหละมันก็จะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ถามว่าพอโอเคไหมก็พอทำได้ ส่วนในเรื่องการ control เนี่ยผมว่าโอเคนะมันเป็นไม้ที่หนึ่งมันเวลามัน handling ง่ายแล้วก็คุมจังหวะการออกแรงง่าย ไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งหรือว่ามันหน่วงอะไรเงี้ยนะผมว่ามือใหม่อะตีสบายนะครับแล้วก็ control ลูกต่างๆได้สบายกว่า BS สิบสอง เพราะว่า BS สิบสอง เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเราจะชดเชย หรือว่าทำให้มันมีจุดเด่นอ่ะที่ผมพูดมาคือมันเป็น condition ที่แบบขึ้น สามสิบ ขึ้น ยี่สิบแปด สามสิบ ขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยมือใหม่อ่ะหรือว่าคนที่เขาไม่ได้ขึ้น N setting นี้อยู่แล้วอ่ะก็อาจจะตียากหรือว่าออกแรงแบบถึงหลังอะไรเงี้ยยากนะครับแต่สำหรับไม้เนี่ยด้วยความที่มันอาจจะ setting สามสิบ หรือว่า ยี่สิบแปด ก็ได้ มันยังสามารถ control ลูกหลังถึงหลังอ่ะได้ง่ายอยู่ แล้วก็ control ลูกเล็กๆ อย่างสมมุติว่าแบ่งเป็น ห้า ช่องอย่างเงี้ยก็ยังทำได้ง่ายอยู่นะครับผมว่ามันก็พอควรนะทำได้ดีพอควรคุมน้ำหนักได้ไม่ยากทางทางที่ตัวก้านมันเนี่ยค่อนข้างส่งแรงได้ดีเนาะแต่พอใช้งานจริงๆอ่ะผมว่าปรับตัวได้ไม่ยากเท่าไหร่ ต่อมาก็เป็นในส่วนของลูกดาดนะครับลูกดาดเนี่ยเหมือนจะเป็นไฮไลท์ของ BS สิบสอง ใช่ไหมถามว่าเป็นไฮไลท์ของไม้นี้ไหมผมว่าก็ประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นไฮไลท์ขนาดนั้นนะครับไฮไลท์ของไม้เนี่ยคือความง่ายแล้วก็การตีลูกไกลๆเนาะการออกแรงง่าย ผมว่ามันง่ายกว่า แต่ส่วนของลูกดาดเนี่ยถ้าขึ้นเอ็นไม่ได้ตึงก็พอโอเค แต่ผมว่ามัน speed ต้นอะไรต่างๆ มันหายไปเยอะจาก BS สิบสอง อ่ะสมมติขึ้น ยี่สิบสี่ เท่ากันอ่ะ BS สิบสอง speed ต้นเยอะกว่าอย่างชัดเจนนะครับแต่ไม้เนี่ยมันมีในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักหัวอะไรเงี้ยส่งด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญอ่ะในเรื่องของการออกหน้าไม้นะครับในเรื่องของ speed ผมว่า BS สิบสอง อ่ะมันตามมือกว่าเยอะจังหวะในการตีเร็วๆอะไรเงี้ยผมว่ามันเร็วกว่าเยอะ อันเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันมีหน่วงนิดหน่อย มีจังหวะหน่วงนิดหน่อยต้องกะจังหวะตี แต่ก็ไม่ได้ตีได้ยากขนาดนั้นนะครับส่วนในเรื่องการ handling การเข้าลูกแรงต่างผมว่าก็พอๆกัน เพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยเวลาเราทดเอ็นหรือว่าขึ้นตึงๆหน่อยอ่ะผมว่ามันชดเชยในเรื่องของ speed ต้นอ่ะของ BS สิบสอง ได้ดีนะผมว่าประมาณสัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบอ่ะมันจะเป็นจุดที่เหมือน BS สิบสอง อ่ะมันไม่ค่อยขึ้นไปเยอะแล้ว แต่ไม้เนี่ยมันก็ยังขึ้นมาอยู่เพราะว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะขึ้นแบบ สามสิบห้า และ speed ต้นมันดีสุดๆก็ได้นะครับผมว่าประมาณเนี้ยมันค่อนข้างเข้าใกล้กับ BS สิบสอง นะในเรื่องของ speed ต้นลูกดาดที่มันออกไปก็ทำได้โอเคเนาะแต่ข้อเสียของมันคือที่ต่างจาก BS สิบสอง เลยอ่ะเวลาเราเคาะลูกดาดอะไรไปเงี้ยไประยะหนึ่งอ่ะหรือว่าประมาณครึ่งสนามหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเริ่มเหินและลูกน้ำหนักมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ถามว่าทำได้ดีไหมก็ทำได้ดีอืมส่วนในเรื่องของลูก return อ่ะผมว่าทำได้ง่ายสบายเลยจะขึ้น ยี่สิบแปด ขึ้น สามสิบ อะไรก็แล้วแต่ผมว่า turn ได้ง่ายมาก ตัวไม้อ่ะผมว่า turn ได้ง่ายกว่า BS สิบสอง เลยซ้ำ BS สิบสอง เนี่ยบางทีเราแตะหรือว่า bouncing อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้มันข้ามไปง่ายก็จริงนะครับแต่ผมว่าไม้เนี่ยมันก็ตีก็ตีไปเลยอ่ะเออมันก็ turn ไปหลังหรือว่า turn ให้มันข้ามๆไปได้ง่ายเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นลูกเคลียร์หรือว่าลูก save นะครับลูก save เนี่ยผมว่าก็ทำได้ง่ายอ่ะเหมือนพูดในการ control เลยพอควรอ่ะการ save อ่ะผมว่าทำได้ง่ายกว่า BS สิบสอง บางทีมือกลางๆอาจจะตีไม่ค่อยรู้สึกหรอกเพราะว่าตัว BS สิบสองอ่ะเพราะมันก็ง่ายอยู่แล้วถูกป่ะแต่พอเป็นมือใหม่ๆเอาไปให้มือใหม่ๆตีเงี้ยเทียบกับ BS สิบสองอ่ะผมว่าเขาตีไม้เนี่ยได้สบายกว่า แล้วก็หลังถึงหลังอะไรเงี้ยง่ายกว่า โดยที่มันเป็น setting N สามสิบ เท่ากันอ่ะเออนั่นแหละผมว่าก็ง่ายกว่า หรือต่อให้เป็น setting N ที่เป็น ยี่สิบสี่ ก็ได้ ผมว่าไม้นี้ก็ยังง่ายกว่า เพราะว่า BS สิบสอง เนี่ยขึ้น ยี่สิบสี่อ่ะผมว่าตัวไม้อ่ะหลังถึงหลังอ่ะคุมน้ำหนักยากพอควรนะครับ เพราะว่ามันจะใช้แบบ bouncing มหาศาลเลย ตัวก้านมันก็ไม่ได้แบบเด่นเนาะของ BS สิบสอง เนี่ยการที่มันตีไกลหรือว่าส่งแรงไกลได้ง่ายมาจาก bouncing หน้าไม้ล้วนๆนะครับ ตัวเนี้ยมาจากทั้งโครงไม้เลยทั้งตัวหน้าไม้แล้วก็ทั้งตัวก้าน หลักๆก็จะเป็นตัวก้านนะครับ ซึ่งว่าก็ทำได้ดีในเรื่องของการเคลียร์ในเรื่องของการตีง่ายทำได้ค่อนข้างดีกว่า BS สิบสอง นะผมว่ามันทำได้ง่ายกว่าเนาะแต่เรื่องของการคุมอะไรเงี้ยถ้าเป็นมือกลางๆเริ่ม control ได้แล้วเงี้ยคุมไม่ให้ล้นไม่ให้ออกอะไรเงี้ยผมว่า BS สิบสอง ทำได้ดีกว่าเยอะนะครับต่อมาก็เป็นไฮไลท์เนาะลูกตบผมว่าไม้เนี่ยตบแรงกว่า BS สิบสอง แม้ BS สิบสอง เนี่ยมันจะดูเหมือนว่าถ้าเราขึ้นเอ็นตึงเท่ากันอ่ะมันตบออกไป speed ต้นมันเหมือนจะเยอะกว่านะซึ่งก็เยอะกว่าจริงๆนะครับแต่ผมว่าด้วยระยะโดยรวมหรือว่าด้วยแบบการตบโดยรวมอ่ะตั้งแต่ต้นถึงท้ายเงี้ยผมว่า Lethal สิบทำได้ดีกว่าด้วยหน้าไม้ที่มันนิ่งขึ้นแล้วก็ตาไก่ที่มันเยอะขึ้นแล้วก็ในเรื่องของก้านที่มันออกจะทำให้ตัวหน้าไม้เนี่ยทิ้งน้ำหนักหน่อยๆนะครับผมว่ามันค่อนข้างดีหนึ่ง Impact มันดีขึ้นอ่ะถ้าเราขึ้น N แบบ setting ที่มันไม่ได้ทำให้มันโฮลูกเยอะจนเกินไปแล้วมัน speed ลูกออกจากหน้าไม้ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยมันก็จะดีนะครับและถ้ายิ่งเราออกแรงเยอะขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็จะดีอีกมันจะต่างกับ BS สิบสอง ตรงที่ว่าเวลาเราออกแรงเยอะหน้าไม้จะสั่นนะครับแล้วก็มันก็จะบิดเนาะมันเลยทำให้ลูกที่มันพุ่งออกไปอ่ะมันดีได้แค่ speed ต้นไงพอ speed ปลายมันจะเริ่มเหินๆแล้วในตัว สี่ ยู เหมือนกันนะพอมันเป็น BS สิบสอง สาม ยู เนี่ยก็คือจบข่าวนะครับปัญหานี้ก็จะหายไปเนาะแต่เนี่ยถ้าเราเทียบใน สี่ ยู เท่ากันอ่ะผมว่า Apacs Lethal สิบ ตบได้ดีกว่าทั้งในเรื่องของ power แล้วก็ในเรื่องของความง่ายในการออกแรงเลยนะแต่ในเรื่อง direction ผมว่า สิบสอง ดีกว่านะครับเพราะว่ามันเอาลูกลงได้ไวเนาะใน speed ต้นนะในลูกเคาะสั้นๆอะไรเงี้ยถามว่าไม้นี้เคาะสั้นๆดีไหมก็พอได้นะถ้าขึ้น N ดีๆก็พอได้แต่ speed ต้นอ่ะไม่เท่า BS สิบสอง อยู่แล้วข้อเสียของไม้เนี่ยในเรื่องของ stick smash หรือว่าอะไรเงี้ยลูกเคาะสั้นๆอ่ะไม่เท่านะครับแต่ถ้าเป็นลูก big swing อย่างตบเต็มวงหรือว่าสวิงแบบกว้างๆเนี่ยผมว่าเอาเรื่องอยู่ถ้าเทียบกับ BS สิบสอง นะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Apacs Lethal สิบ นะครับ สรุปโดยรวมนะครับ Apacs Lethal สิบ เนี่ยผมว่าแทนได้ไหมก็แทนได้นะผมว่าหลักๆคือในเรื่องของการ handling อ่ะมันค่อนข้างดีแต่ข้อเสียจะเป็นในเรื่องของการออกหน้าไม้ในเรื่องของ speed เรื่องของความไวอะไรเนี่ยนิดหน่อยแต่ถามว่ามันยังไวอยู่ไหมก็ยังไวอยู่นะครับก็ผมว่ามันมันไม่ได้ห่างกันหรือว่ามันไม่ได้แย่สักขนาดนั้นคนที่จะรู้สึกว่ามันแทนไม่ค่อยได้เนี่ยคือตัวก้านนะครับมันจะคล้ายๆกับเคสตัว วี เอส Ultra Woven เจ็ดสิบ เอ็กซ์ เลยนะหรือว่า เจ็ดสิบ ไอ ไอ อะไรเงี้ยที่ตัวก้านมันอาจจะยังไม่ถึงกับ BS สิบสอง เนาะตัวเนี้ยตัวก้านก็ยิ่งไปใหญ่เลยตัวก้านนี่ยิ่งงอใหญ่เลยแต่ยังไม่ได้ย้วยเท่ากับตัว เจ็ดสิบ เอ็กซ์ นะครับนั่นแหละมันก็เลยทำให้ตัวเรื่องหน้าไม้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเนาะแต่เรื่องการ handling แรงต่างผมว่าแทนได้แล้วก็ข้อดีที่มันมีเพิ่มขึ้นมาคือในเรื่องของการออกแรงการตีลูกไกลๆอะไรเงี้ยพวกลูก big swing อะไรต่างๆผมว่าดีขึ้นในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักอะไรต่างๆดีขึ้นแล้วก็ที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยคือในเรื่องของ setting ในเรื่องของการขึ้น เอ็น อะไรต่างๆเนาะตัวไม้มันงอแงน้อยลงนะครับแล้วก็ราคามันถูกลงด้วยนะแล้วก็มันยังหาได้ในทุกวันนี้อยู่ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Apacs Lethal สิบ นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ